แรปเปอร์นักท่องกาลเวลา
กลับมาแล้วนะคะสำหรับชุดแรปเปอร์นะทุกคนกลับมาในครั้งนี้นะคะกลับมาสองแบบเลยนะทุกคนเป็นสองแบบสองชุดจริงๆนะคะใบเตยก็มีชุดพวกนี้แล้วแหละคนดูเป็นของผู้หญิงสีส้มแล้วก็เป็นของผู้หญิงสีเหลืองเนาะใบเตยรู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนน่ะหมายสีทองไว้เยอะกันเลยใช่ไหมวันนี้นะคะทุกคนใบเตยก็จะพาทุกคนไปจัดชุดแรปเปอร์กันเลยดีกว่ามาดูกันนะคะว่าใบเตยจะออกง่ายหรือยากนะคะสำหรับสีทองอะเนาะทุกคนนี่สีนี้ ไปจุ่มกันเลยจ้า ว้ายออกง่ายมาก เลิศออกอีกแล้ว <laughs> ออกอีกแล้วเหรอ เป็นไงล่ะฉันดวงดีปะพวกแกดวงดีมากโคตรดวงดีเลย แล้วพวกแกล่ะดวงดีเหมือนฉันนะเป้ายังไงก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์แสดงความคิดเห็นกันได้นะพวกแก สำหรับคลิปนี้ฉันขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย